เดี๋ยวจะมาดูพี่ปัดอัดเสียงกันนะคะ
แล้วขึ้นเป็นอะไร
เดี๋ยวหนูจะเป็นหางเครื่องเองค่ะ
อันนี้ A minor
ตอนนี้เป็น A minor
ตอนนี้พ่อปู่บอกรู้สึกว่ามันเช่าเกินไป
ไม่ครับคีย์คีย์เดิม
ขึ้นมามันจะเป็นยังซี่บ่
นะคะแต่หนูอ่ะหนูเต้นแป๊บเดียวมันก็เสียงหนูแล้วค่ะ
เอ่อ B flat minor
B flat
มันเช่าเกินไป
เอาลองเบิ่ง
ทำไมทำไมไม่ไปเต้นข้างในกัน
B minor
เอาเศร้าเศร้า
เออเศร้า
เศร้า ฟังแล้วนะคะเดี๋ยว
นู่นหันหน้าไปนู่น
นี่
อ่าน้องปรารถนากำลังอัดเสียงนะครับโดยมีน้องธิดา
นี่ดูนี่นะดูนะ
อ่าเต้นเต้นพากันเต้นเลย
ธิดาลาว
นี่ท่าเต้นนี้นะ
สนุกสนุก
ให้กำลังใจในการเต้นข้างนอกนะครับ
ท่าเต้นนี้นะ ดูไว้นะ
อ่า
คิดท่าเต้นไม่ออกเลย
มันน่าจะเต็มกว่ากัน
เต้นเลยเต้นเลย
เดี๋ยวคิดก่อนนะคะ
อ่าเต้นยังไง
ท่าไหนที่มันเหมือนลิงนะลูก
เออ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 
สนุกสนุก
ลูกสาวอาจารย์ผู้นี่ไปดูตา
ประธานบริษัท เขาทุ่มเทมาก
นี่ดูนะดูนะ
เอาไปเอาไปเอามามาไทยในห้องไงมาไทยคนเต้น
ท่านี้นะ
นี่ครับคนเต้นคนคนร้องอยู่ทางนี้ครับ
อยากใจร้องเพลงกับว่าสนุกสนานร้องเพลงซอยค่ะพี่น้อง
อันนี้คนเต้น
รู้สึกเสียงใบขึ้นก็
อืม
เสียงสว่างขึ้น
นี่นะ เดี๋ยวพ่อโก้ดูนะคะเดี๋ยวเอาไปเต้นตาม
เอาดีๆเนี่ยโปรดิวเซอร์พันล้าน เดี๋ยวว่า
อึนอึนแม่งครับ
สมศักดิ์ศรีได้ไหม
อึนแม่งครับเนี่ย
แต่เนี่ยโมเมนต์เพลงเพื่อนละเต้นด้องๆนั่นเนาะ
ระวังเด้อสิเสียใจ ถ้าหากมือใดพ่อคนหา ผู้หญิงดีแห่งนี้หน่อย ปอดอ้อยซอยขึ้นน้องแห่งหายาก
ธิดาลาวศรีวิไลนะครับ คนเต้นนะครับ ไม่ใช่เพลงตัวเองนะนี่นะ <laughs> นู่นครับนักร้องนักร้องอยู่นู่นครับนักร้องนู่น <laughs> คนใส่เสียงยังเต้นไม่เท่าคนฟัง
สี่แสนล้าน มันร่วมกัน
แต่เรียนฟังแล้วเป็นไงบ้างเนี่ย ไหน
<laughs>
ระวังกันนะ
นั่น <laughs> นักร้องเริ่มจะตื่นตัวแล้ว
ดีกว่าหลาย
<laughs>
ผมก็เปิด ก่อน
ดูไว้นะ
เลยประกาศเลย วันที่เทปวันที่ล่องเทปเทปจะพอดแต่พอดแต่ว่า เศร้า
จะขอ
ก็รีบขอ จะไม่รอแล้วนะคุณพี่
เอาเลย
เชื่อมันไอ้มาหลายปี
เต้นด้วยกันพ่อผู้
ไปให้สนุกสนุก
<laughs> ส่วนพอเต้น
หมุนด้วยสิ
เออ
เต้นหนึ่งพร้อมก่อน อันนี้แค่บอกไม่ได้หวนขนาดนี้นะ
ระวังเด้อสิเสียใจ
อ่า
หากมือใดพอคนหาผู้หญิงดีให้มีหน่อย ปอดอ้อยซอยคือน้องแห่งหายาก คนที่ใจแน่นหนัก อายอย่าทำให้เขาต้องท้อ หรืออายสิเอาจังใด เว้าออกไปว่าจะให้เลิกหรือรอ
คนนี้ทีเพลงตัวเองคิดท่าไม่ออกนะครับ เพลงพี่เขาคิดท่าเก่งจัง
ถ้ารักจริงให้รีบขอหรือจะให้รอถึงพ่อสอไหน
วิวเราอะไรอืมวิวเรา
อ่า
อ้าวเพลงจบแล้วแต่เองยังไม่จบอยู่
เมื่อใดสิขอละดนละเด
เดี๋ยวดูก่อน ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
จะขอ ก็รีบขอ
ใส่แบตเตอรี่เข้ามาเลย
จะไม่รอ
หมุนหมุนเข็มขัดด้วยหมุนเข็มขัดด้วยหมุนเข็มขัดเหมือนพ่อไหมไทยด้วย
เวลาหรือยังพี่ชาย
หัวนี้ได้ไหมหัวนี้
ถ้าเด็ก
เวลา
มันจม
จมอ่ะไม้เลย
พ่อบูได้เอาโทรศัพท์มาไหมคะ
ทำไมคะ
ได้สดด้วยไหมคะ
นี่ไง เนี่ยจออยู่เนี่ยกำลังไลฟ์เนี่ย คนดูตอนนี้สี่พันหกแล้วเนี่ย
โอ้
เอออ๋อมาดูมาดูใครคะ
มาดูลิง
มาดูคุณป้าดูลิง
มาดูพี่ปาก
ไม่ใช่
น้องบ่ได้กดดัน
กดดันนะกดดันกดดันนะ
ฐานไม่มีหมดครับ รุ่นนี้ฐานไม่มีหมด
อ้าว
ธิดาลาวศรีวิไล
อ่าโดยโดยเสียงธรรมชาติของมันจะเป็นแบบนี้แหละ เสียงธรรมชาติคือมันสั่น
ระวังเด้อสิเสียใจถ้าหากมือใดพอคนหา ผู้หญิงดีให้มีหน่อย
ยูซื้อเมื่อไหร่เด้ออีนะ
ปอดอ้อยซอยคือน้อง
ธิดายายลุนมาแล้ว ยายมาธิดายายมา
ที่ใจ
โอ้เป็นคนเรียบร้อย
เป็นคนเรียบร้อยมาสันว่ายายมา ยายมาเป็นคนเรียบร้อยมา
เป็นคนเรียบร้อยเลย
นั่งสงบเสงี่ยมคุณได้มือทับกันคุณ
อย่าทำ
ยายมาแล้ว
เป็นคนเรียบร้อย
อืม
อายอย่าทำให้เขาต้องท้อ
ยายไปยังคะ
บอแล้วยายอยู่หน้าจอ
อดเต้นอดเต้นแล้วคราวนี้
ธิดา ลาเริงคัก
จะให้เลิกหรือรอ ถ้ารักจริงให้รีบขอ
คุณตาคุณตาสมดีก็มาแล้ว
เป็นคนเรียบร้อยไหมนี้ไม่เต้น
เออเป็นคนเรียบร้อย
เมื่อใดสิขอละดนละเดแต่อายเที่ยวมา อี ยามถามก็ว่าบ่รี แต่น้องถูก มองเสียหาย อีพ่ออีแม่มันก็ถามว่าอ้ายสิขอแต่งมื้อใด คำตอบผัดอยู่นำอ้าย น้องได้แค่ทำใจรอ เป็นตาน้องคิดต่อ ได้บ่นอสมหักบ่อาย คนแห่งซาเหนือใต้ ว่าอายหลายใจคักเนาะ ถ้าเป็นจังสั้นอีหลีถอนตัวทันทีถือว่าบ่คุ้มค่ารอ ก็อายเป็นตัวละเนาะ จีบแล้วบ่ขอไม่รู้จะรอทำไม
ไม่
จะขอ ก็รีบขอ จะไม่รอแล้วนะคนที่ เชื่อมันอายมาหลายปี
ดูไว้ดูไว้
เวลาหรือยังพี่ชาย น้องบ่ได้กดดัน แต่คนหลอกก็เจ้าบ่อือดอกอาย ระวังเด้อสิเสียใจ ถ้าหากมือใดพ่อคนหักจริง ผู้หญิงดีแห่งมีหน่อย ปอดอ้อยซอยคือน้องแห่งหา
ปวดใหญ่แน่ๆบาดนี้
ยา ก คนที่ใจแน่นหนัก อายอย่าทำให้เขาต้องท้อ หรืออายสิเอาจังใด เว้าออกไปว่าจะให้เลิกหรือรอ ถ้ารักจริงให้รีบขอ หรือจะให้รอถึงพอตอนไหน
โอเคแล้วนะ
เมื่อใดสิขอละดนละเดแต่อายเที่ยวมาจี ยามทำก็ว่าบ่รี
ในที่สุดก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
แต่น้องถูกมองเสียหายอีพ่ออีแม่เพิ่นก็ถามว่าอายสิขอแต่งมื้อใด คำตอบผัดอยู่นำอายน้องได้แค่ทำใจรอ เป็นตาน้องคิดต่อ ได้บ่นอสมหักบ่อาย คนแห่งซาเหนือใต้ ว่าอายหลายใจคักเนาะ ถ้าเป็นจังสั้นอีหลีถอนตัวทันทีถือว่าบ่คุ้มค่ารอ ก็อายเป็นตัวละเนาะ จีบแล้วบ่ขอไม่รู้จะรอทำไม จะขอ ก็รีบขอ จะไม่ รอแล้วนะคุณพี่ เชื่อมันอ้ายมาหลายปี ถึงเวลาหรือยังพี่ชาย น้องบ่ได้กดดัน แต่คนหลอกกว่าเจ้าบ่อืดดอกอาย ระวังเด้อสิเสียใจ ถ้าหากมือใดพ่อคนหัก
ยังบ่ทันเลยเบิดทานอีกอยู่
ยินดีแห่งนี้
ทานหลายโพดนักร้องจอยเบิดแล้ว
ซอยคือน้องแห่ง
นักร้องเสียงเบิดอันนี้ยังไปกวนเขาอีกอยู่
คนที่ใจแน่
ไม่ฟังยังแล้วก็แล้วตัว
ให้เขาต้อง
มาคักแล้วคักตัว
หรือไอ้ที่เอาจังใด เว่าออกไปว่าจะให้เลิกเรือรอ ถ้ารักจริงให้รีบขอ หรือจะให้รอถึงพอตอนไหน
เออ
อ่าฟังก่อน
หรือไอ้สิเอาจังใด เว่าออก